มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เดือดกันต่อเนื่องวันที่ 2 ไทยโต้กลับกัมพูชาหนักขึ้น มุ่งยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์คืน 25 กรกฎาคม 2568 จากสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทวีความตึงเครียดขึ้นในวันที่ 2 ของการสู้รบนะคะ โดยทหารกัมพูชาได้เปิดฉากยิงใส่ทหารไทยอย่างดุเดือด ตั้งแต่เช้าตรู่วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 โดยเฉพาะในพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหาร และพยายามเข้ายึดเนิน 469 ขณะที่กองทัพไทยได้ตอบโต้กลับอย่างรุนแรง และแจ้งเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ชายแดน การสู้รบนะคะเริ่มต้นเมื่อเวลา 4:30 น.เมื่อทหารกัมพูชาได้เปิดฉากยิงใส่ทหารไทยในพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหาร นอกจากนี้ยังมีการตรวจพบกำลังพลของทหารกัมพูชา ประชิดตลอดแนวชายแดนในพื้นที่กษัตริย์ศึก ซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของกองพันทหารราบที่ 21 ต่อมาในพื้นที่กงจักรกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 ได้ทำการยิงฉากเพื่อตอบโต้หลังจากทหารกัมพูชาใช้อาวุธหนักยิงเข้ามา เมื่อเวลา 4:50 น.หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 26 ตรวจพบยานพาหนะต้องสงสัย ว่าเป็นรถถังของฝ่ายกัมพูชาจำนวน 6 คัน จอดเรียงหน้ากระดานบริเวณพิกัด 529887609 ตรงข้ามช่องปลดต่าง เวลา 5:30 น.บริเวณพื้นที่ซูรูป่ากล้วย ทหารกัมพูชาได้เปิดฉากยิง และรถถังเบาของไทยได้ยิงสนับสนุนบริเวณ ข้างปราสาทตาเมือนธม ขณะที่ 5:25 น.มีการใช้อาวุธปืน ยิงสนับสนุนที่ช่องบก เวลา 5:35 น.ฝั่งไทยขอการยิงสนับสนุนปืนใหญ่ในพื้นที่กษัตริย์ศึก โดยยิงลงหลังเนินโนเนม และยิงทำลายที่ตั้งรถถังในพื้นที่ตรงข้ามช่องบก สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเวลา 5:50 น.กำลังฝ่ายไทยเริ่มเข้าตีภูมะเขือเวลา 6:29 น.ทหารกัมพูชาได้ใช้กำลังเข้ายึดเนิน 469 โดยใช้ปืนใหญ่และปืนคอควายจุดจากทิศใต้บริเวณช่องบกระดมยิงใส่ฝ่ายไทยบริเวณเนิน 408 นอกจากนี้กัมพูชายังใช้จรวด BM21 จากอำเภอจอมกระสานระดมยิงใส่ไปยังซำแตก ขณะที่ฝ่ายทหารไทยตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรสนับสนุนต่อต้านปืนใหญ่ ล่าสุดเมื่อเวลา 8 นาฬิกาการปะทะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานีและภูมะเขือ รวมถึงในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยฝ่ายกัมพูชาระดมยิงด้วยอาวุธหนักปืนใหญ่สนามและจรวด BM21 เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนตามสถานการณ์กองทัพไทยได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้บริเวณที่มีการปะทะเพื่อความปลอดภัย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ